ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี
วันนี้คิดดีทำดีขอพาท่านผู้ชมมาพบหลังบ้าน ของกู้ภัยนะคะว่า เบื้องหลังแล้วเนี่ยหลังบ้านเขาคิดยังไงที่ให้สามีออกไปกู้ภัยเพื่อเสียสละตนเองช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมืองสังคมตามคิดดีทำดีเข้าไปดูเลยค่ะ
ค่ะ ก็ ตอนแรก ๆ ก็รู้สึกเป็นห่วงเขาอะค่ะ ที่เขาออกไป อย่างแบบว่าเราเห็นข่าวในทีวีว่า กู้ภัยที่ต่างมูลนิธิเขาตีกัน แล้วก็มีการกระทบกระทั่งกัน ดิฉันก็ รู้สึกว่าเป็นห่วง เป็นห่วงเขามาก กลัวเขาจะไปได้รับอันตรายจากตรงนั้น แล้วก็บางทีก็เห็นข่าวในทีวีว่า อ่า กู้ภัยเนี่ยขับรถไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่เกิดเหตุ แล้วก็ประสบเหตุด้วยตัวเอง อะไรอย่างงี้ ก็เลยไม่อยากจะให้เกิดขึ้นกับ กับสามีเรา เราก็รู้สึกเป็นห่วง แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่าภูมิใจอะค่ะ ที่เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีแล้ว แล้วเขาก็ยังจะใช้เวลาว่างเสียสละเพื่อสังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะค่ะ ตรงนี้ก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งอะค่ะ ว่าบางวันเนี่ย อ่า สามีก็จะ อ่า ชวนเราออกไปด้วย แต่ว่าบางครั้งเราก็จะต้องอยู่บ้านดูแล อ่า ทางบ้าน ดูแลครอบครัว อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สามีก็จะออก อ่า มีเวลาว่างก็จากการทำงาน จากการเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็จะออกไปช่วยเหลือสังคมตรงนี้ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่เขา เขาชอบด้วย แล้วเราก็ สนับสนุนด้วยค่ะ เพราะว่าเขาคิดดีแล้วก็ทำดีด้วยอะค่ะ ทำงานเกี่ยวกับ กู้ภัย แล้วก็ช่วยเหลือสังคมเนี่ย ก็เหมือนกับว่าถูกทาง แล้วเขาก็ มีความสุขที่ได้ทำด้วยค่ะ แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นสามีทำอะไรแล้วมีความสุขอะค่ะ
งั้นเดี๋ยวน้องมัดดูรินเป็นลูกสาวใช่ไหมคะตอนนี้มีอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ออบเก้าปี ปีนี้สิบขวบค่ะ
ค่ะอยู่โรงเรียนอะไรคะ
อิสลามสันติชนค่ะ
ค่ะมีความเป็นไงคะภูมิใจไหมที่คุณพ่อได้มาทำตรงนี้
ก็ภูมิใจค่ะที่คุณพ่อได้ช่วยเหลือสังคมค่ะ
ค่ะ
เวลาว่างก็เสียสละไปช่วยเหลือสังคมค่ะ หนูจะเอาคุณพ่อเป็นแบบอย่างค่ะ
ค่ะพ่อแบบอย่างมีความสุขตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็ ขอให้ทุกคน คิดดีทำดีอย่าท้อนะครับ
ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ ถึงเราจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง แล้วก็อยู่หลังบ้านนะคะ เราก็มีส่วนที่จะช่วยสนับสนุนในการคิดดีทำดีได้ค่ะ ดี
ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
แล้วหนูจะเอาเป็นตัวอย่าง
และหนูจะเอาเป็นตัวอย่างค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าคุณคิดดีทำดีแล้ว ดิฉันอยากให้คุณคิดดีทำดีร่วมกับเรา One Rescue ที วี